ได้จ้า กินข้าวนำกัน เป็นหยังคือเฮ็ดหน้าเยๆ มีผู้ใดบ่ตั้งใจอัดคลิป ฟาดไป 3 นาทีแล้ว มันบ่บันทึกว่าซั่น อันนี้รอบสอง ดีนะ ที่ข้อยยังมีส้มตำเหลือให้พวกเจ้าถ่ายรอบที่สอง <laughs> คันซั้นบ่เห็นคลิปข้อยแน่นอน เรื่องจริงก็มี <laughs> ขอบคุณนะ ส้มตำยังเหลืออยู่ <laughs> ที่ได้ถ่ายคลิปอีกรอบสอง ขอบคุณนะ ส้มตำ <laughs> นี่บอก นี่บอก ส้มตำหมด คิดคอนเทนต์บ่ออกเลยนี่ <laughs> เอาความจริงมาเว้า อัดไปตั้งว่า 3 นาทีแม่งงไหม เกิดข้อผิดพลาดระหว่างการบันทึก เกิดข้อผิดพลาดระหว่างการบันทึก บ่เหลือหยังจักอย่าง เริ่มต้นใหม่ ว่าซ่าน ดีนะ ที่ยังบ่ได้อิ่ม กินได้ต่ออีกอยู่ มีผู้ใดอัดคลิปจั่งซี้บ่ สุดยอด เม้าท์มอย แค่นี้แหละจ้ะ รอบสองแล้ว บ๊ายบาย